เชียงใหม่มีอะไรดี ไปแล้วก็ไปอีก ไปอยู่นั่นแหละ ทริปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเชียงใหม่สัมผัสอากาศหนาวในช่วง Happy New Year ปี สองพันยี่สิบสี่ กับรถมอเตอร์ไซค์คันใหม่ เจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส สีน้ำเงินที่เพิ่งได้มาคันนี้ เดินทางออกจากกรุงเทพโดยมีจุดมุ่งหมาย ที่แรกที่บ้านเมืองคอง ที่ที่สองที่อ่างขาง และสุดท้ายไปปิดทริปที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ ผมจะพาเพื่อนๆไปสัมผัสอากาศหนาว กินหมูกระทะหน้าเต็นท์ นอนเต็นท์ การเดินทางจะสนุกแค่ไหน เชิญเพื่อนๆติดตามรับชมได้เลยครับสวัสดีครับ วันนี้เราเปิดทริปเหนือปลายปี สองห้าหกหก นะครับ เราจะไปกำแพงเพชรครึ่งทาง จริงๆเป้าหมายเราคือเชียงใหม่นะ แต่ว่าคืนนี้เย็นแล้ว <laughs> รอคนเลิกงาน
ไม่พูดอะไรแกไม่พูดอีกแล้ว พูดไม่ออก
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวคืนนี้เราจะไป
<laughs> นอนที่กำแพงเพชร
นอน ที่ทางหลวงกำแพงเพชรเราจองไว้นะ
ใช่
เดี๋ยวไปรีวิวที่นอนทางหลวงให้ดู
อืมเจอ
อ่ะรถนิดนึง อ่ะ นี่ เราเตรียมรถสำหรับเดินทางไปในทริปนี้ของเรานะครับ ชื่อ ชื่ออะไรนะ รถเราชื่ออะไรนะ
ฟ้าสวย
<laughs> ฟ้าสวย ใครตั้ง
อี
<laughs> โอเค พร้อมสำหรับทริปนี้นะครับ ปลายทางเชียงใหม่
ใช่
คืนนี้กำแพงเพชร
ใช่แล้ว
ไปเจอกันตอนนี้เราอยู่ที่สิงห์บุรีนะครับ
ค่ะ
เหลืออีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเราจะถึงจุดหมายแรก ก็คือที่พัก
กำแพงเพชร
ทางหลวงกำแพงเพชรเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูที่พักทางหลวงกำแพงเพชร เรายังไม่เคยนอนที่นั่น
ใช่กุ๊กกุ๊กกูไหม
<laughs> รถเยอะมากครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ธันวา คนน่าจะเริ่มออกไปเที่ยวปีใหม่กันแล้วเนาะ ไปเราเดินทางกันต่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลน่าจะสักสองชั่วโมง
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวไป ตอนนี้เหลืออีก ยี่สิบ โลนะครับ ดูสภาพ <laughs> ใกล้จะถึง ใกล้จะถึงอะไรนะ ทางหลวง
ที่พักทางหลวง
กำแพงเพชร เออ หิว แวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนตอนนี้สี่ทุ่มแล้ว โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปให้ดูที่พักทางหลวงนะ <laughs> วันนี้รถติดมากเลย โคตรเหนื่อยเลยอะ
ใช่แล้วเห็นแล้ว
รถติดจริงๆ แบบโอ้เหนื่อยมาก
นี่หนูชี้ให้ไหม
โอเคเดี๋ยวเจอกัน อร่อยไหมก๋วยเตี๋ยวสีชมพู <laughs> ร้อน
อร่อย
หิว อีกยี่สิบโลทนไม่ไหวแล้วหิว ตอนนี้เรามาถึง
ด่านตรวจ
ที่พัก ที่พักจุดแรกของเรานะครับ รถโดนยึดไปเรียบร้อย <laughs> เอาไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่รถโดนยึดนะ โอเค คืนนี้เราตั้งใจจะจองที่พักของตำรวจทางหลวงนะครับ ก็เลย ได้ที่พักตำรวจทางหลวงคลองขลุงนะครับ จังหวัดกำแพงเพชร อ่ะ นี่ที่จอดรถคืนนี้ของเรา ไป <laughs> เดี๋ยวพาไปดูห้องพักหน่อย อ่ะ เดี๋ยวระหว่างรอฟ้าเอาเสื้อผ้า เดี๋ยวพาไปดูห้องพัก โอเค นี่นะครับ เปิดประตูเข้ามาห้องพักก็จะมีน้ำดื่มเป็นห้องเก็บของนะครับ แล้วก็ข้างในนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ มีสองเตียง มีแอร์ เย็นสบายนะครับ
มีแอร์แล้วก็มีเครื่องปริ้น
ความสะอาดก็โอเค
ไม่ไม่เครื่องปริ้นแล้วก็มีเครื่องปริ้น
มี มีเครื่องปริ้นด้วย
มีแอร์แล้วมีเครื่องปริ้น
อ่าแต่แต่ถือว่าโอเคนะ สะอาดใช้ได้ สะอาดใช้ได้ ไม่ ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นเหม็นอะไรนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีห้องน้ำในตัวนะ ก็เดี๋ยวต้องไปอาบตรงนู้น ห้องน้ำรวมอยู่ตรงนู้นนะครับ
อืม
พี่เจ้าหน้าที่นอนอยู่ข้างในนู้นนะครับ ที่พักของเราคืนนี้ อยู่ติดริมถนนเลยเป็นจุดด่านตรวจ แล้วก็ที่จอดรถเป็น วี ไอ พี <laughs> ไป ของเข้าห้องก่อน เดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วก็เตรียมนอนแล้ววันนี้ อันนี้คือหน่วยบริการตำรวจทางหลวงคลองขลุงนะครับ วันนี้เรา จะมานอนที่นี่นะครับ อันนี้คือเราลอง จองมา อยากจะรู้ว่าเป็นยังไง ป่ะ พักกัน อภินันทนาการเรือนจำจังหวัดกำแพงเพชร
โอเค
โอเค หลังจากที่ดูหนังเรื่องติดคุก ฟ้าก็ได้ทดลองมานอนเตียงคุกเรียบร้อย
อย่าพูดสิ
มีโซฟาให้ด้วยนะครับ
ใช่
ด้านนี้เป็นถนน อยู่ใกล้ถนนมาก
ก็คือนอนนอนหน้าด่านตรวจ
ตอนนี้เราสองคน เดินมาอาบน้ำนะครับเป็น
อุ๊ย น้ำอาบน้ำแบบนี้ด้วยนะ
เป็นห้องน้ำรวม อุ้ย มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย
โอ้ยไม่ต้องพูดเลย
เฮ้ยนี่ นี่ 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 ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย สุดยอดเลย ดู ดูเขาไปเล่นแมว อุ้ย เหมือนนิ่มเลยอ่ะ เหมือนนิ่มเลยอ่ะ ดูดิ ดู มีคน
อุ้ยหน้าตาเขาดีด้วยนะ
มีคนอยากได้แมวแล้ว
หน้าตาเขาดีด้วยเห็นไหม
ไปอาบน้ำ วันนี้เราแปรงฟันอยู่ที่ตำรวจทางหลวงนะฮะ ห้องน้ำสะอาดใช้ได้เลย แต่ว่าเครื่องทำน้ำอุ่นเสีย เดี๋ยว คืนนี้ห้าทุ่มละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะออกเดินทางไปเชียงใหม่ตั้งแต่สักเจ็ดโมงนะครับ เจอกันที่เชียงใหม่นะ นี่วันนี้เราได้นอน
ฮะ
ตำรวจทางหลวงนะครับ มี หมอน มีผ้าห่มให้ แค่นี้ก็โอเคแล้ว เหมาะสำหรับคนเดินทางท่องเที่ยวนะ คือ แบบจริงๆเราแค่มานอน แค่แป๊บเดียวอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็ออกแล้ว ประหยัดไปตั้ง ห้าหกร้อยเนี่ย ถ้าไปนอนโรงแรมก็อย่างต่ำก็ ห้าร้อยอ่ะ อันนี้ก็ ประหยัดไปได้เยอะเลย ห้องน้ำก็โอเคนะครับ เตียงหมอนผ้าห่มก็ สะอาดดี เดี๋ยว ไว้เผื่อคราวหน้าออกทริปแล้วก็เราออกเดินทางตอนกลางคืนเนี่ยก็ ใช้บริการตำรวจทางหลวงได้ โอเค พี่เขาก็บริการดีนะ ไปปลุกเขาจาก ห้องนอนเลย สวัสดีตอนเช้าวันที่สองนะครับ เช้านี้ที่ด่านคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ วันนี้กำลังจะรถนี่ อันนี้เป็นกระเป๋าเสื้อผ้าของผม สั่งซื้อมาจาก AliExpress เป็นกระเป๋ากันน้ำแล้วก็บางมากนะครับ ก็ กระเป๋าเสื้อผ้าของผมเนี่ยจะ เอาไว้ทางฝั่งปี๊บอันนี้ฝั่งปี๊บฝั่งปี๊บข้างท่อ เพราะว่า ด้านนี้มันมีพื้นที่เล็กกว่า ก็เลยเดี๋ยวเอากระเป๋าเสื้อผ้าผมไว้ด้านนี้ แล้วก็ของฟ้าจะไว้ด้านนู้น เพราะว่าด้านนู้นมีขนาดใหญ่กว่า เดี๋ยว ถ่ายให้ดูว่าเก็บของยังไง เดี๋ยวต้องเอารองเท้าแตะใส่ลงไปข้างล่างก่อน